หากพูดถึงสมุนไพรไทยแล้วนะคะ หลายท่านก็คงจะนึกถึงความเก่าแก่อย่างยาดมยาหม่องที่มีกลิ่นแรงๆ ที่คุณปู่คุณย่าเราใช้กันเป็นประจำนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าตลาดของสมุนไพรไทยนั้นคึกคักมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็วัยรุ่นรวมถึงวัยทำงานนะคะ ก็หันมาใช้สมุนไพรไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะมาบอกค่ะว่าปัจจัยที่ทำให้ผู้คนเริ่มมาสนใจตลาดสมุนไพรไทยมากยิ่งขึ้นนั้นมีอะไรบ้างค่ะ โอกาสแรกค่ะก็คือคนหันมาใช้สมุนไพรไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากเทรนด์ของการรักสุขภาพกำลังมาแรงเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานนะคะ ต่างก็หันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสมุนไพรธรรมชาติ สมุนไพรที่ไร้สารเคมีต่างๆนะคะ ก็ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงของยุคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ทำให้หลายคนหันมานิยมสมุนไพรมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำขิงนะคะ หรือว่าจะเป็นแคปซูลฟ้าทลายโจร ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ขายดิบขายดีมากเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเทรนด์ของการรักสุขภาพเปลี่ยนไปมากยิ่งขึ้นนะคะ คนหันมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะป้องกันแล้วก็บรรเทาอาการต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงของโควิด สิบเก้า ของเรานั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์อย่างอโรมาบาล์มหรือว่ายาหม่องสไลด์ครีมทาแก้ปวดเมื่อยนะคะ ก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ทำให้คนในวัยทำงาน แล้วก็วัยรุ่นหันมานิยมสมุนไพรไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะได้รับสรรพคุณที่ดีขึ้น สลัดภาพเก่าๆของสมุนไพรไทยไปได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และโอกาสที่สองก็คือการส่งออกของผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยที่เติบโตขึ้นสวนทางกับเศรษฐกิจ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าปัจจุบันผู้คนให้ความสนใจในเรื่องของสมุนไพรไทยกันมากยิ่งขึ้น ไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่ในต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นนะคะผู้ประกอบการนะคะที่กำลังมองหาตลาดต่างประเทศ ก็ถือว่ามีโอกาสเป็นอย่างมากเลย ที่จะเข้าสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ Medicos ได้ข้อมูลมาค่ะว่า ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลาดเครื่องเทศและสมุนไพรไทย มีมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนะคะเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเวลาเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจมากเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นนะคะผู้ประกอบการที่กำลังเตรียมการที่จะสร้างแบรนด์นะคะ หรือว่าเตรียมการที่จะเข้าสู่ตลาดโลกนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีโอกาสอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เราไม่สามารถนำมาเล่าให้ฟังได้หมด ฉะนั้นนะคะ คุณจึงต้องศึกษาแล้วก็ค้นหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ จึงจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าทำไมคุณจะต้องรีบสร้างผลิตภัณฑ์แบรนด์สมุนไพร นอกจากตัวอย่างปัจจัยที่ส่งเสริมให้แบรนด์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเติบโตแล้ว เราก็ยังมีแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักค่ะ นั่นก็คือแบรนด์วาตาโพค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับแบรนด์นี้พร้อมๆกันเลยค่ะ วาตาโพถือว่าเป็นเจ้าแรกๆของเมืองไทยที่มีการคิดค้นและผลิตสินค้านวดที่มีส่วนผสมของสมุนไพร และได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากตั้งแต่ตอนแรกที่ปล่อยสินค้าออกมาเลยทีเดียวค่ะ โดยสินค้าสมุนไพรของวาตาโพไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไพลหรือยาหม่องไพลนะคะ ก็เป็นที่ตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งในประเทศไทย ในภาคพื้นเอเชีย แล้วก็ทวีปยุโรปอีกด้วยค่ะ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่าความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของคุณภาพทำให้วาตาโพนะคะ อยู่มาอย่างยืนยาวถึง สามสิบ ปีด้วยกันค่ะ แถมกระซิบมาค่ะว่าโรงเรียนนวดแผนไทยวัดโพก็ใช้สินค้าวาตาโพด้วย ท่านไหนที่สนใจอยากทดลองผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะทดลองด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถไปทดลองนวดได้ที่โรงเรียนนวดแผนไทยวัดโพเมื่อคุณมีโอกาสค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะได้ไอเดียดีๆ ในการสร้างแบรนด์สมุนไพรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ แต่ว่าที่สำคัญนั้นผลิตภัณฑ์ต้องได้คุณภาพ แล้วก็ต้องได้มาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบ ขั้นตอนการบรรจุนะคะ ต้องมีความสะอาด ต้องมีมาตรฐาน แล้วก็ต้องได้รับออ ยออย่างถูกต้องอีกด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของคุณจำหน่ายได้ง่าย แล้วก็ส่งออกไปขายยังต่างประเทศได้ง่ายอีกเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นหากคุณสนใจสร้างแบรนด์สมุนไพรนะคะ ก็สามารถติดต่อ Medicos ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะให้คำปรึกษาให้กับคุณได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ